จะรีบเดิน ลัดเลาะ ตามกรอกซอกซอยเพื่อจะหาน้องตะวัน นี่ครับดูครับ ควานหลิงบอกให้หยุดก็ยังไม่อยากหยุดนะฮะ โอ้ได้อ้อยมาให้แม่ขันแล้ว เห็นบ่ ผู้ใดมาหลอดทองสั่งหน้าตาดีสุคนพะนะ <laughs> คักหลายเนาะ เป็นเหยียดจันไรมีอะไรปัดออกไปเห็นไหม โลกมันมันดำดำเลยรวยเสร็จแล้วครับผม
เสียงอันรถติ้งนิ่งนี่ล่ะหรือเอ้า
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ
บักหลาตื่นบ่ทัน
วันนี้โชคดีมากๆเลย แม่ขัน
โอ้เอาอีกแล้ว
หมานแล้วแม่ขันโอ้ขอกินมีแอปเปิล กับมังกรแก้วมังกร ผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตานะครับ
สามสิบปี
โอ้โห ถุงยางไงเลยเบิ่มเลยครับพี่น้อง
โตกับยังไงเนาะ
สุดยอดลาย มื้อนี้หมานแม่ขันหมานแต่ว่าควันหลายบ่ทันได้สักคะแนนเลยครับมื้อนี้
จากสุรินทร์ว้าย
<laughs>
ใครเนี่ย หมดแล้ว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  หมดแล้วครับเอ้ากินแล้วเหรอบักสมมันกินป่ะค่ะ สมสม
เขียวหวาน
เขียวหวานสมนั่นแหละ
กินครับ
กินได้สิเอาเอาต้มให้น้อง
นี่ครับ ให้แก้วมังกรแล้วก็แอปเปิล แล้วส้มเขียวหวานจะเอามาให้อีกโอ้แม่ขันนี่หมานแล้วหมานแต่เช้าแล้วนี่ เพิ่งเข้ามาในบ้านก็หมานเลยเนาะ ยายกินต้นนั่นนั่นเด้อบักฮุงเด้อ ต้นมะละกอนะ นี่ โอ้ กินดีหลายพี่น้อง
โอ้การเงินเอาก็วางดีๆแหม่ลูกวางใส่งวงดีๆแหม่อย่าโยนแบบนั้นแหม วางใส่งวงเขาดีๆนั่นไงนั่นไงนั่นไงงวง
โอ้เก่งแท้
เออ
ว้าย
วางใส่เลยครับวางใส่เอ้าวางดีๆลูก อร่อยไหม
ครับมีส้มให้แม่ขันกินด้วยนะฮะ
เปล่า
อ่าตัวเล็กจับใส่มือแม่ขันก็จับใส่ปาก
จมูกเลยเหรอ บ๊ายบายค่ะเงิน
ขอบคุณจ้าคุณแม่หน่อยจ้าสวยๆ
ตาสวยๆลูก
จ้าหวานหวาน วันนี้อิ่มอร่อยเลย
เขาบ่ใหญ่จังสี่ก็สิ อยากเลี้ยงอยู่ดอกโอ้หมดแล้วลูกหมดแล้วค่ะ
เลี้ยงได้ครับ
บักแตงมันเน่า
อืมขอบคุณหลายๆเลยคุณแม่ มีโชคมีลาภมีโชคมีชัย
ค่ะ
ธุรกิจการงานให้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยดีทำมาค้าขึ้นลำๆเรื่อยๆ โอ้เดินออนทัวร์ในหมู่บ้านนะครับเพิ่งเจอนะฮะนี่ เดินมาหลายวันตั้งแต่ออกมาเพิ่งจะได้กินแอปเปิลและก็กล้วยมังกรแก้วมังกรนะครับ โอ้โชคดีมากวันนี้ ทีมงานของเรานี่อือหือดูครับ ทีมงานมา ออกันอยู่นะครับ <laughs> ไม่มีใครจะได้นั่งเลยนะ แต่ว่าแม่ขันได้กินแค่นี้ก็โอเคอยู่เนาะ อ้าว ตัดสินใจไม่ได้ครับแม่ขันจะไปด้านไหน <laughs> ไปไปไปพาไปหาที่มีคะแนนหน่อย เออที่เขาอยากจะได้หน่อยแม่ขันเออไปแล้วนะครับ ต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีในหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจออะไรอีก ข้างหน้า ตามไปดูครับ ในวันหลังฝนตกนะครับวันนี้ มาสายๆครับฝนตก สายๆนะครับ เพิ่งเข้าหมู่บ้านนะครับนี่ก็ สายแล้วนะครับ น่าจะเข้าได้บ้านเดียวเนาะ เราก็จะได้ ออก ไปพักกันนะครับ ครับ เงียบนะครับเงียบมากๆนะครับเข้าหมู่บ้านนี่เงียบมากๆเลย ไม่เงียบก็คือเสียงหมาเห่าเท่านั้นเองนะที่ไม่เงียบนะ โอ้โหนี่ครับเจอผู้คนมาก เจอผู้คนก็ไม่มีอะไรเนาะโอ้ ดูครับมีแต่เสียงหมาเห่านะครับ คนเราไปไหนไม่รู้ <laughs> โอ้ว้าว จะไปล็อกไหนเนี่ย แม่ขัน ทำไมเธอ ไม่เรียกแขกมาให้ฉันบ้างล่ะแม่ขันเอ้ย ใส่นอ ลูกก็หลานรอดสร้างเด้อแม่เด้อ เงียบครับ นี่เหลือแต่ <laughs> ได้ยินแต่เสียงเห่านะเสียงคนไม่เห็นเลย น่าจะมีเออเสียงคนน่าจะมีเนาะ เงียบครับเงียบวันนี้เงียบมากๆ โอ้ยควานลิงเห็นลำไยก็บ่ได้บัดบ่ถือกันครับ เจอลำไยเมื่อไหร่นี่ ต้องกินกันตลอดนะ เงียบขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจะไดน้อ นี่ครับชีวิตของเราช้างออนทัวร์ ก็มีวัน ที่ดีมีวันที่สดใส แล้วก็มีวันที่เศร้าหมอง <laughs> ฟ้าหลังฝนนะครับนี่ หลังฝนตกนะก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะครับบ้านใหญ่โตมโหฬารมากๆแต่ว่าผู้คน เงียบถนัดเลย
ก็ไปอีกแล้วติกระดิ่งกระดิ่งก็หอยไปหน้าบ้านนะ
โอ้ นั่นปล่อยอึซะแล้ว ผู้น้อยบ่รอดบ่แม่ <laughs> มาเบิ่งเอาของดีน้ำสร้างไปใส่ไหมไง มาเอาอีกเด้อ วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ หลังฝนตกนี่เงียบเหงาเลย วันนี้เดินแบบ ไม่มีน้องตะวันไม่ห่วงอะไรเลยนะ <laughs> เดินสงสัยจะเดินหาน้องตะวันด้วยนะครับนี่ ดูครับโอ้ย เพราะว่าเคยเจอกับน้องตะวันในหมู่บ้านเนาะ เคยออนทัวร์ด้วยกันกับน้องตะวันนะ แต่วันนี้น้องตะวันไม่อยู่ด้วย ก็ จะรีบเดิน ลัดเลาะ ตามกรอกซอกซอยเพื่อจะหาน้องตะวัน นี่ครับดูครับ ควานหลิงบอกให้หยุดก็ยังไม่อยากหยุดนะครับ หยุดแล้วนะหยุด เอามาทักทายแม่แม่หน่อยเร็ว เออทักทายแม่แม่ก่อน อืม เออกินข้าวน้ำแม่ก่อนเร็วกินข้าวน้ำแม่ก่อน โอ้ได้อ้อยมาให้แม่ขันแล้ว แม่ขันก็รอกิน รอกินข้าวอีกนะ แม่บอกว่ารอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะเอาข้าวมาให้แม่ขันนะครับ นี่ครับ เอาข้าวมาให้แม่ขันกินนะครับ
ลอดท้องสร้างแน่เพราะหน้าตาใครของเก่าเร็ว
นั่นเห็นบ่ ผู้ใดมาลอดท้องสร้างหน้าตาดีสุคนพะนะ <laughs> คักหลายเนาะ อีพอแล้วก็เว้าถือกอยู่เด้เนาะ ผู้ใดมาลอดท้องสร้างหน้าตาดีสุคนพะนะวะอืมนี่ คุณพ่อมาแล้วครับ เอาให้เลยพ่อให้เลยเขาก็กินคือกันนั่นล่ะพ่อ เอายื่นให้โลดพ่อ ขอบคุณหลายๆคุณพ่ออายุมั่นขวัญยืนลำลำเรื่อยๆเด้อพ่อเด้อ
ต้นยึงอยู่ใส่เนาะบอกต้นยึงแล้วมาซอยนี่เนี่ยพ่อแย่
รอกินข้าวกับคุณแม่อีกนะครับ นี่ครับควานเก่งมีที่นั่งแล้วนะครับ ควานเก่งมีที่นั่งแล้ว เอายืนให้เลยคุณแม่บ่เป็นหยังดอกบ่ต้องค้างไว้ดอกไม่ไงใส่มือให้สร้างโลด เออเดี๋ยวเพิ่นก็ง้อเอาว่างลงหั่นเออนั่นจังสั่นตัวไม่ไงบายเนี่ยเป็นหยังไม่ไง ไปบายเบิ่งไปบายเบิ่งเออครั้งหนึ่งในชีวิตบ่ต้องกลัวบ่ต้องย้านแม่ขันใจดีคือหยังเนี่ย อืมซ้ำมาฮอด โดนๆมาเชื่อ คุณน้อยอ้าวรอดอยู่รอดอยู่บอกค่ายเพิ่นนำเด้อล่ะ เดี๋ยวไปรอดนะครับเออเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว ดอกไม้คูเทียนคู ได้ เก้าสิบเก้าบาทครับ เดี๋ยวคนหลายพารอดนะครับผม เด้อปล่อยมือมือ ตามลงมา ตามรอบครับ เออพุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าผู้ขายอยู่กลางปะปังอยู่เก่าไฟเก่าอยู่ว่า พุทโธพุทธังกำจัดออกไปเสนามันคงจะได้ของมาไกลเด้อลูกหน่อยล้านหน่อยให้เบิดทุกเบิดโศกเบิดโลกเบิดไทยให้ธรรมะขาดคนลำลำเรื่อยๆให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อนะมะทะนะโมพุทธายะ มานางมาพี่ อ้าว ปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดเสนียดจันไรมีอะไรปัดออกไปให้หมด โศกมันมันร่ำร่ำรวยรวยเสร็จแล้วครับผม ครับก็ ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม